BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเครื่องจักรและเป็นพลังงาน รวมอยู่ในตัวเอง ทำงานดำรงความเป็นชีวิตความเป็นยังอยู่ด้วยการดึงดูดบ่อเกิด คือการดึงดูดเข้าศูนย์กลาง บ่อเกิด คือการสร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยที่เล็กที่สุดทำงานได้อย่างสมบูรณ์ในตัวเอง สร้างตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆโดยการ ดึงดูดบ่อเกิดนำธรรมทั้งหลาย ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ของความเป็น เครื่องจักรความเป็นพลังงาน ความเป็นชีวิต ปรับปรุงแต่งบ่อเกิดหรือสร้างขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นณตำแหน่งศูนย์กลางของ หน่วยที่เล็กที่สุด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เริ่ม สร้าง สิ่งต่างๆสร้างนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จากจุดเริ่มของหน่วยที่เล็กที่สุด หน่วยแรกที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานในตัวเอง เป็นชีวิตเป็นความเป็นยังอยู่โดยทำงาน ดึงดูดบ่อเกิด เข้าศูนย์กลางของตนเอง บ่อเกิดสร้างขึ้นใหม่ เป็นตัวของตัวเองคือ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การเป็นตัวของตัวเองคือการดึงดูดบ่อเกิดเข้าศูนย์กลางของตัวเอง เพื่อให้ดำรงความเป็นตัวเองคือ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยนำธรรมทั้งหลาย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความเป็นชีวิตความเป็น ยังอยู่หรือความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงาน ปรุงแต่งปรับสร้างขึ้นใหม่หรือบอกเกิดขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โครงสร้างของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างขึ้นจาก ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ดำรงความเป็นชีวิตความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงานโดยการดึงดูดบ่อกเกิด อยู่ตลอดเวลา การทำงานอย่างนี้เรียกว่าการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ หรือการทำหยุดทำนิ่งหรือการทำหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง หรือการทำอนิมิตเจโตสมาธิ หรือการทำสมถะวิปัสสนา เพื่อทำให้เกิดที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วยการนำธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรุงแต่ง ด้วยการดึงดูดบอกเกิดหรือสร้างขึ้นใหม่เป็นบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลอยู่ตลอด ปรับปรุงเป็นบารมี30ทัศบารมี30ทัศของการให้ รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยศูนย์กลาง เดิมเริ่มต้นของหน่วยเล็กที่สุด ที่เป็นหน่วยเริ่มต้นของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณปัจจุบันเป็นตำแหน่งของศูนย์กลางอูทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณศูนย์กลางจักรวาล พระบรมพุทธเจ้าหรือจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นตำแหน่งของการสร้างนิพพานทำบุญ บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมด โดยการสร้างกาย ของพระต้นธาตุต้นธรรม พระองค์แรกคือพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย สร้างกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาแก่นขนนกยูง สร้างกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าของพวกเราทุกท่าน ของทุกท่อฐานบุญที่มีวิญญาณธาตุ สร้างท่อฐานบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นสถานที่อยู่ หรือเป็นดวงธรรม ที่ กายลักษณะมหาบุรุษของพระบรมพุทธเจ้า ที่นั่งขัดสมาธิบนแผ่นชาน มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก ในท่านั่งขัดสมาธิบนแผ่นชานนั่งลืมตา ไม่มีเกศดอกบัวตูมเป็นกายลักษณะมหาบุรุษ นั่งอยู่ในดวงธรรมหรือท่อทานบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุ มีขนาด ใหญ่เป็นทรงกลมขนาดใหญ่ พอๆกับนิพพานของธรรมทั้งหลายที่อยู่ใน นิพพานธรรมใหญ่พอๆกับนิพพานที่เป็น กิเลส ที่เป็นอัพยากตาธรรมา นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างกายของพระ ต้นธาตุต้นธรรมมีขนาด ใหญ่เท่ากับขนาดของนิพพาน ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยทุกพระองค์ของ พระบรมพุทธเจ้าหรือพระต้นธาตุต้นธรรม จะมีขนาดใหญ่เท่ากับนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลด้วยความเป็น ธาตุที่มีความละเอียดไม่เท่ากันการอยู่ได้ของ กายพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรมอยู่ได้ด้วยการซ้อนกันอยู่ตามความละเอียดที่ไม่เท่ากัน ของธาตุที่นำมาประกอบกายขึ้นเป็นกายของ พระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าโครงสร้างที่ปรากฏขึ้น เพื่อถ่ายทอด ให้ทราบเป็นพื้นฐานจึงสร้างเป็นภาพ ของกายพระบรมพุทธเจ้า หรือกายพระต้นธาตุต้นธรรม ขนาดใหญ่เต็มทั้งนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การสร้างแต่ละกายของกายพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรมนี้ เริ่มสร้างจากพระองค์แรก คือพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งจะ ประกอบขึ้นด้วยธาตุ ที่มีความ ละเอียดที่สุดจากนั้นสร้างเป็นกายของ พระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งได้ธาตุ ที่มีความละเอียด น้อยกว่า ธาตุที่ประกอบกันขึ้น เป็นกายพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถัดจาก การสร้างกายของ พระบรมพุทธเจ้าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยจะเป็นการสร้างกาย ของพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์โกนกยูง ซึ่งจะสร้างจากธาตุ ที่มีความ ละเอียดน้อยกว่าของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย ถัดจากนั้นก็จะเป็นการสร้างกายของพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรม ของพวกเราทุกท่านของทุกท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและ ที่ไม่มีวิญญาณธาตุที่สร้างขึ้นเพื่อเป็น สถานที่อยู่ ของท่อทานบุญที่มีลักษณะมหาบุรุษที่เป็นท่อทานบุญที่มี วิญญาณธาตุ กายของพระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายของพระบรมพุทธเจ้าที่สร้างขึ้นต่อๆกันมา สร้างจากธาตุที่มีความละเอียด จาก ที่ได้ละเอียดที่สุด ถัดออกมาเรื่อยๆเป็น ธาตุที่มีความหยาบมากขึ้นเรื่อยๆจึงปรากฏ เป็นการอยู่ด้วยการซ้อนกันอยู่ได้ด้วยความละเอียดของธาตุที่ไม่เท่ากัน ธรรมที่เป็นบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างกายของพระต้นธาตุต้นธรรมนี้ อย่างสมบูรณ์ โดยการทำงานของการดึงดูดบ่อเกิดเข้าศูนย์กลางของหน่วยที่เล็กที่สุด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยได้ธรรมทั้งหลายที่อยู่ ใน นิพพานธรรมใหญ่มา สร้างเป็น ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สามารถรวมธาตุทั้งหลายประกอบกันขึ้น เป็นโครงสร้างของท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ สร้างเป็นโครงสร้างของ นิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยเริ่มต้น สร้างเป็น กาย ของพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรม จากนั้น ด้วย การขยาย ปริมาณจำนวน เพิ่มขึ้นของ ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับกับการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่เพื่อการดำรงอยู่ อย่างมั่นคงถาวรมีตัวตนเที่ยงแท้ตลอดไปของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโล รับกับ การเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลายหรือการเบียดเบียนกันระหว่างธรรมทั้งหลาย ที่เบียดเบียนหรือเข้ามาในนิพพาน ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างจักรวาลต่างๆเพิ่มขึ้น โดยมี ท่อทานบุญทั้งที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุเป็นองค์ประกอบ โดยท่อทานบุญ ที่มีวิญญาณธาตุจะสร้างขึ้นเป็นลักษณะมหาบุรุษนั่งขัดสมาธิบนแผ่นฌาน นั่งอยู่ในดวงธรรม ดวงธรรมนั้นก็คือท่อทานบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุจะสร้างลักษณะนี้ ถัดจากจักรวาลของพระบรมพุทธเจ้าหรือจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม จะเป็นจักรวาลที่สร้างขึ้นใหม่เป็นจักรวาล ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักรวาลของ รูปภพจักรวาลของพรหมจักรวาลของเทวดาจักรวาลของมนุษย์ ซึ่งในส่วนที่สร้างขึ้นเพิ่มเติมนี้ณปัจจุบันเรียก รวมๆว่านิพพานภพสามโลกัน การสร้างจักรวาลทั้งหลายเพิ่มเติมนี้ด้วยผลของการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย หรือจากการเบียดเบียน ของธรรมทั้งหลาย ที่เบียดเบียนเข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นธรรมของเขา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีการดึงดูดบอกเกิด พัฒนาสร้างขึ้นเป็น BARAMI 30 ทัศและ BARAMI 30 ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับกับการเข้ามาของธรรมทั้งหลาย ที่มาจากศูนย์กลางนิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมาน นิพพานของธรรมทั้งหลายที่เข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมๆเป็น ธรรมที่เป็นความโลภความโกรธความหลงเข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลตามท่อทานบุญทั้งหลาย ที่เป็นโครงสร้างเดิมของเราโดย ทำงานตามโครงสร้างเดิมของเรา โดยเขาใช้วิธีการเปลี่ยนทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไปเป็นธรรมของเขา ด้วยการดึงดูดบอกเกิดในลักษณะแบบธรรมของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และเข้าไปแทนที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เดิมอยู่ตามท่อทานบุญ ที่สร้างขึ้นจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ โดยเข้าไปได้ในบางส่วนของท่อทานบุญ แต่ไม่สามารถที่จะ ยึดท่อทานบุญทั้งหลายได้ ทุกส่วนทั้งหมดของท่อทานบุญ ยังมี ศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นเส้นทางสายกลาง ยังมี BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และ BARAMI 30 ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียน เพื่อรักษาความเป็นนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญทั้งหลายนี้ เป็นเส้นทางให้กับธรรมทั้งหลาย ได้ใช้ในการเดินทางได้ดังนั้นธรรมที่เป็นความโลภความโกรธความหลง จึงใช้เส้นทางของท่อทานบุญ ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้สร้างไว้แต่เดิม ทำเป็นโครงสร้างของเขาที่เรียกว่ากทมขอหรือที่เราคุ้นเคย ในความหมาย ของการเป็นคู่กรรมคู่เวร หรือการเบียดเบียนกันระหว่างท่อทานบุญทั้งหลายที่ถูก บังคับควบคุมโดยธรรมที่เป็นความโลภความโกรธความหลงหรือธรรมที่เป็นบาปนั่นเอง ดังนั้นบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเมื่อได้ธรรมทั้งหลายที่เข้ามาในนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือธรรมที่เป็นบาปนั่นเอง การดึงดูดบอกเกิดหรือการ สร้างขึ้นใหม่จึงเป็น บารมี30ทัศและบารมี30ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนเพื่อให้ท่อทานบุญทั้งหลาย ที่ถูกบังคับโดยธรรมที่เป็นบาปที่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เปลี่ยนเป็นการสนับสนุนประคับประคองกันให้และรับ BARAMI 30ทัศบารมี30ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน หรือให้กลับมาเป็นกัลยาณมิตรหรือให้กลับมาเป็น พี่น้องที่เกิดมาจากแหล่งเดียวกันคือแหล่งของหน่วย เล็ก สุดเริ่มต้น ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งของศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดังนั้นจักรวาลทั้งหลายที่สร้างขึ้น มานี้ก็เพื่อเป็นส่วน ที่จะเป็นแนวป้องกัน ไม่ให้ธรรม ที่เป็นบาปเข้ามาณตำแหน่งศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลสร้างขึ้นมาเพื่อดำรงไว้ ซึ่งนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจักรวาลที่เป็น มนุษย์ เป็นจักรวาล ที่รับกับธรรม ที่เป็นบาป ได้มากที่สุดหรือเป็นส่วนที่ใกล้กับธรรมที่เป็นบาปมากที่สุด จึงเป็นส่วนที่ มีวิกฤตมากที่สุด ของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล แต่การมีวิกฤตของแต่ละส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีผลทั้งนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลด้วยเหตุนี้จักรวาลของมนุษย์จึงเป็นจักรวาล ที่นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ใช้โอกาสของวิกฤตหรือการมาของธรรมที่เป็นบาป เปลี่ยนธรรมที่เป็นบาปปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงานของเขา หรือความเป็นชีวิตของเขาสร้างขึ้นใหม่หรือดึงดูดบอกเกิดขึ้นใหม่ เป็นบารมี30ทัศบารมี30ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วน โดยใช้โครงสร้างของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศโครงสร้างของเส้นทางสายกลางของการสร้างท่อทานบุญทั้งหลาย ที่เป็นส่วนที่สร้างขึ้นเพื่อการไหลเวียน ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีหน่วย ที่สร้างขึ้นใหม่ๆอย่างมากมายดังนั้นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย หรือการเข้ามาเบียดเบียนทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจากธรรมที่เป็นบาป จึงเป็นโอกาส ที่จะได้ธรรมทั้งหลายนั้นปรับเปลี่ยนโครงสร้างความเป็นเครื่องจักรความเป็นพลังงานความเป็นชีวิตของเขา ให้มีชีวิตที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยการดึงดูดบ่อกเกิดของทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นบารมี30ทัศบารมี30ทัศของการให้ละอภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลสร้างขึ้นใหม่ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเป็นผลทำให้นิพพานทำบุญบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ถูกเบียดเบียนทำให้มีขนาดเล็กกว่านิพพานอื่นๆณปัจจุบัน มีขนาดที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเกินครึ่งทางที่เคยถูกเบียดเบียนมาก่อน ตามการทำงานของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบริกาจารย์หัวนกยูง ของตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกท่านทั้งหมดทั้งนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล คือบารมี30ทัศบารมี30ทัศของการให้รับภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งของศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลโดยบังคับนิพพานธรรมใหญ่ บังคับให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่โดยการบังคับเข้าไปที่ศูนย์กลาง เพื่อให้ศูนย์กลางของนิพพานธรรมใหญ่เป็น ศูนย์กลางของการดึงดูดบ่อกเกิดทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ โดยการตั้งเครื่อง ให้เป็นเครื่องของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลโดยบังคับที่ตำแหน่งศูนย์กลางของนิพพานธรรมใหญ่ และบังคับที่ศูนย์กลางของรายละเอียดย่อยทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ให้เป็นการตั้งเครื่องด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การทำงานนี้ปรากฏเป็นการบังคับได้ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลต่อนิพพานธรรมใหญ่ ทำให้นิพพานธรรมใหญ่เป็นปรมาณู ดวงกลมเล็กบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลบังคับเข้าศูนย์กลางหรือการ บังคับเพื่อจะตั้งเครื่องณตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานธรรมใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง ปรากฏเป็นปรมาณูขนาดเล็ก กลมบารมี30ทัศ บังคับเข้าศูนย์กลางโดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ หรือการทำหยุด ในหยุดทำนิ่งในนิ่งหรือการทำหยุดทำนิ่งหรือการทำอนิมิตเจโตสมาธิหรือการทำสมถวิปัสสนา รับรู้ ได้ ถึงการเข้าสู่ศูนย์กลาง ของปรมาณูขนาดเล็ก หรือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จนี้ ผลลัพธ์เกิดเป็นบารมี30ทัศมี3ทัศของการให้เราภัยกรรมกเตงกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโล ถูกสร้างขึ้นใหม่ๆขึ้นตลอด โดยการเปลี่ยนธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโล ไหลเวียนณ ตำแหน่งของศูนย์กลางของ ท่อทานบุญทั้งหลายของเส้นทางสายกลางไหลเวียนตามโครงสร้างของ นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโล และยังเดินทางไปยังท่อทานธรรมทั้งหลายที่ปรากฏในนิพพานธรรมใหญ่ โดยศูนย์กลาง ในการดึงดูดบ่อกเกิดใหญ่หรือในการบังคับหรือการตั้งผังให้เป็น ที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลนี้เกิดขึ้นณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นการบังคับ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพื่อการ เกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยบังคับนิพพานธรรมใหญ่ให้เป็นนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่ ทุกส่วนที่มีบารมี30ทัศบารมี3ทัศของการให้รับภัยกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลจะรับรู้การทำงานนี้ทั้งหมด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลและบารมี3ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลท่อทำบุญทั้งหมดรับรู้ได้อย่างเป็นปกติเป็นพื้นฐานเพราะถูกสร้างขึ้นจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลมาทั้งหมด คือความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ให้ปัญญาให้ความอดทนให้อโหสิกรรมไม่อาฆาตมาตร้ายต่อตัวเองกับนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลกตัญญูกตเวทีเคารพรักษานิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเอง หรือความรักความเอื้ออาทร อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ที่ทุกท่อทานบุญมีอยู่ตลอดความรัก ความปรารถนาดี การประคับประคองกันการอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ไม่อาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับทุกท่อทานบุญทั้งนิพพานทำบุญทั้งหมด ทั้งที่มีวิญญาธาตุไม่มีวิญญาธาตุหรือในความหมายคือทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดนี้ เป็นความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้โหสิกรรมซึ่งกันและกันนี้ เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมด ดังนั้นให้ทุกท่านได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วกันทุกท่านเลยนะจ๊ะ